สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมหรือว่าจะเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ มาฝากกันค่ะกับเมนูคาราเมลป็อปคอร์นค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายวัตถุดิบน้อยนะคะ ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี ข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดข้าวโพดดิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดา หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ วิปปิ้งครีม ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ เนยสด ห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่มาการีนเนยหรือว่าน้ำมันก็ได้นะคะ ลงไป เอาแค่ว่ากะพอ ท่วมเมล็ดข้าวโพดอะนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นมาการีนค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความหอมหอมแบบ หอมหวานๆนะคะ พอมาการีนละลายนะคะ ก็ใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวเมล็ดข้าวโพดจะแตกออกมาเป็นป๊อปคอร์นนะคะ คั่วไปสักพักนะคะ เมล็ดป๊อปคอร์นก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะ ให้เราหาฝามาปิดค่ะ เพราะว่าเขาจะกระเด็นค่อนข้างแรงนะคะเขย่าไปเรื่อยๆจนกว่าเมล็ดป๊อปคอร์นของเราเนี่ยจะแตกครบหมดทุกเมล็ดนะคะ ตอนนี้ก็แตกครบทุกเม็ดแล้วนะคะ แล้วก็ตักขึ้นใส่ถ้วยผสมเอาไว้พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราตั้งกระทะค่ะ โดยใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็กลิ้งกระทะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายแล้วก็สีเข้มขึ้นค่ะ เราจะไม่ใช้วิธีการคนนะคะ ให้ใช้วิธีการกลิ้งไปกลิ้งมาเอาค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้เข้ากันดีนะคะ เมื่อทั้งสองอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เมื่อเราใส่เนยลงไปแล้วเนี่ย เขาจะดูเหมือนว่าคนเข้ากันยากนิดนึงนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้ากันดีนะคะ เมื่อเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ หลังจากใส่เบกกิ้งโซดาแล้วเนี่ย ตัวคาราเมลของเรานะคะ ก็จะพองฟูขึ้นมาแบบอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ให้เรายกแล้วก็นำไปเทใส่ป๊อปคอร์นที่เราพักไว้ค่ะ เมื่อเทลงไปแล้วนะคะ ก็คลุกเคล้าให้คาราเมลเคลือบตัวป๊อปคอร์นให้ทั่วๆนะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าจนเขาเคลือบตัวป๊อปคอร์นดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ว่าทุกๆ สิบห้า นาทีเราก็จะนำออกมาคนหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อเราอบเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราพักไว้จนกว่าเขาจะเย็นแล้วก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูคาราเมลป๊อปคอร์นง่ายๆแบบนี้ไว้รับประทานเวลาดูหนังกันแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสวนครัวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ